โอ้โคตรไกล บิวไปไหนนะโอ้โอ้กลับมาที่ก่อนลูกพ่อลูกพ่อเฮ้ยเกินยี่สิบกว่าวิทุกคนเกินสี่สิบวิโอ้ลูกพ่อซูมไปบิวน้องบิวซูมไปน้องบิวเดินตามไปเดินตามไปน้องบิวเดินตามไป โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยชนค้างเลยทุกคนค้างเลย
เห็นไหมทุกคน
โคตรเจ๋ง
กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะมาพับจรวดร่อนนานที่ระดับโลกก็ใช้กันครับผมมาดูกันว่าจะนานแค่ไหน มาดูขั้นตอนการพับกันก่อนทุกคน ขั้นตอนแรกพี่แม็กก็จะพับหาจุดศูนย์กลางก่อนครับผมแบบนี้เลย แล้วก็รีดให้ละเอียด ปึ๊บเปิดมา พับทั้งหัวทั้งสองด้านลงมาประมาณนี้ทุกคน พี่แม็กย้ำว่าทำจรวดร่อนนานแบบนี้ต้องรีดให้เนียนครับผม รีดไปได้แล้วเราก็พับลงมาได้เลย พับลงมาเกินประมาณหนึ่งนิ้วหรือว่าครึ่งนิ้วนะครับผมประมาณนี้เลยนี่ เราก็รีดให้ละเอียดเหมือนเดิมรีดให้เนียนเหมือนเดิม ส่วนคนอื่นพับแบบไหนพี่แม็กก็ไม่ทราบนะครับผมแต่พี่แม็กจะพับให้มันละเอียดให้เป๊ะทุกอย่างนะครับผมเพื่อที่จะร่อนดีร่อนได้นานครับผมประมาณนี้ เปิดออกมาเสร็จเราก็พับลงเหมือนขั้นตอนแรกเลย อย่างนี้ครับผม นี่มันจะมีหัวแหลมๆเหลืออยู่ใช่ไหมทุกคน นี่ไงมันจะเป็น ตัวถ่วงน้ำหนักของมันอย่างดีเลยนะครับผม รีดเสร็จอย่างนี้แล้วเปิดออกครับผมเปิดออกได้เลยนี่เปิดออกปุ๊บ มันจะมีรอยอยู่ทุกคนนี่แล้วก็พับเข้าไปได้เลยด้านหัวนะตรงนี้ด้านหัวนะทุกคน พับทีละด้านครับผม ตามรอยที่เราพับไปได้เลยนี่เหมือนอีกด้านหนึ่งก็พับอย่างนี้เลยทุกคน ง่ายๆครับผม อย่างนี้เลย ปุ๊บเราก็รีดให้เนียนเหมือนเดิม พยายามรีดให้เนียนนะครับทุกคน แบบนี้เราก็พับมาเหมือนเดิม สวยแล้วเป็นรูปเป็นร่างยังทุกคน เสร็จแล้วเราก็ดึงตรงนี้ออกมาได้เลย พับให้มันตรงทั้งสองด้าน ให้ดูในลักษณะแบบนี้ ส่วนใครที่ทำเป็นแล้วพับแบบพี่แม็กหรือว่าพับยังไงบอกพี่แม็กหน่อยนะครับผมเดี๋ยวพี่แม็กจะได้ไปนำปรับใช้นะครับผม นี่ประมาณนี้เลยครับผมของพี่แม็ก นี่ทุกคนเราก็พับหัวเสร็จแล้ว พับหัวเสร็จแล้วเราก็ต้องรีดให้ละเอียดนะครับผม ขั้นตอนนี้พับปีกกันได้เลย งอปีกประมาณพยายามตรงๆหน่อยนะครับทุกคนไม่ตรงก็คือขึ้นอยู่กับว่า จะนานหรือไม่นานเลยนะทุกคนถ้าพับตรง ก็คือแบบร่นนานนะยังไงก็นานนะพี่แม็กว่านะยังไงก็นานนะครับผม ส่วนน้องๆคนไหนถ้าพับไม่ตรงนะครับผมโอ้โห น่าจะปัญหาอย่างใหญ่เลยครับผมพยายามแก้นะทุกคนพับไม่ตรงก็พยายามแก้นะครับผมพยายามให้ตรงนะครับตรงที่สุดคือดีนะครับผมดีมากเลยนี่พยายามพยายามแบบนี้นะครับผมพี่แม็กก็ไม่ได้เซียนมากแต่ก็พอพับได้ผมประมาณนี้นะครับทุกคนนี่พยายามให้ตรงเราดู ดูหลายครั้งเลยไม่ต้องรีบไม่เป็นไรครับผมไม่มีใครมากดดันเราอย่างนี้เลยทุกคน พยายามแต่งพยายามตกแต่งมันให้สวยครับผมพยายามให้ทรงให้สวยครับผมประมาณนี้ นี่นะครับผมหน้าตามันก็จะเหมือนเครื่องบินร่อนนานเลยทุกคนนี่ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาแต่งปีกกัน พับปีกไม่ต้องเยอะนะครับผมต้องพับให้เท่ากันด้วยนะทุกคนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมต้องพับพยายามพับให้เท่ากันนะครับ ส่วนน้องๆพี่ๆที่ไม่มั่นใจว่าจะตรงไม่ตรงใช้ไม้บรรทัดวัดได้นะครับผมส่วนพี่แม็กก็จะ เหมือนชินเลยนะทุกคนแบบทำจนชินเลยนะพี่แม็กก็จะ ทำไปเลยครับผมไม่ได้วัดนะประมาณนี้ทุกคน จะเสร็จแล้ว ทำหางเสือกันนี่หางเสือก็จะพลิกไปแล้วก็ หักนิดนึงทุกคนนี่ประมาณนี้นะทุกคนมันจะง่ายต่อการพับหางเสือนะครับทุกคน เทคนิคเล็กๆน้อยๆ แต่ช่วยได้คุณได้ดีเลยประมาณนี้คอยดูนะมันจะพับหางเสือได้ง่ายมากทุกคน พลิกซ้ายพลิกขวาเปิดมาทำหางเสือง่ายสุดๆนี่ ปุ๊บ ได้เลยทุกคนเห็นไหมโคตรง่าย ส่วนขั้นตอนนี้พี่แม็กก็จะใช้ไม้บรรทัดปื๊ดปื๊ดข้างๆที่ปีกมันนะครับประมาณนี้ทุกคน นี่ได้แฮมหน้าตาของมันก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคน สวยไหม นี่ปลาก็จะปลาแบบนี้นะครับไปดูกันมาผมตอนนี้พี่แม็กอยู่บนเขาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเดินไปขึ้นบนเขาประมาณสิบนาทีได้นะ ไปกันทุกคน เดินเดินแล้วก็เดินเดิน เดินเดินแล้วก็เดินเดิน ดูทุกคนนี่พี่แม็กก็ต้องขึ้นไปยอดนู้นนะทุกคน เดินครับผมเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆ เรื่อยๆมาเลียงๆ
เดินแค่นี้พี่แม็กก็เหนื่อยแล้วนะทุกคน เดินต่อไปครับผม นี่อุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วง เดินขึ้นสุนเนินสูงนะทุกคนดู นี่พี่แม็กต้องขึ้นไปตรงนู้น แล้วดูก้อนหินเดินลำบากนะตรงนั้นอะ แล้วดูทุกคนพี่แม็กไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมา โอ้นึกว่าจะแบบขึ้นมาไม่ค่อยสูง ที่ไหนได้ทุกคน สูงจัดจ้าน เดินต่อไป ไปผมไปผมวิ่ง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  ดูทุกคน พื้นที่ ต้องเดินระวังระมัดระวังด้วยนะทุกคน เดี๋ยวลื่นครับผม โอ้ ดูครับผม โอ้โหทุกคน เดินโคตรยากดูดิ โอ้ เหนื่อยเลยนะหอบแล้ว อุ้ย เดินโคตรยากดูดิ ต้องเดินดีๆด้วยนะ เดี๋ยวร่วง กลิ้งลงไปไม่เบาเลยนะเนี่ยดูดิ อุ้ยอุ้ย พี่แม็กลำบากขนาดนี้ ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วแหละทุกคน ไปจะถึงที่หมายแล้วทุกคน สู้ทุกคนใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว มองเห็นไหมเอ่ย ดูฮู ดู โคตรสวย อยู่กรุงเทพนานมา ปักใต้บ้านเรา สบายใจกว่าเยอะ ทุกคน อย่างเขียวสบายใจเลยนะเขียวเขียวงี้โอ้โห โคตรมีความสุข โคตรธรรมชาติ โอเคทุกคน ไปเล่นกัน ครับทุกคนพี่แม็กก็ถึงที่จุดหมายแล้วนะที่พี่แม็กจะปาจรวดร่อนนานระดับโลกใช้กันนะครับผมนี่วิวอย่างสวย อุ้ยอุ้ยดูไปดิดูไปดิเล่นลมเล่นลมดูดิดูดิ อู้หูกันอีกรอบครับผม ยังไงยังไง เล่นลมเป็นอย่างดี ยังไง ปึ้ง เดี๋ยวพี่แม็กจะลองปาสูงสูงดูทุกคนว่าจะได้ร่นนานหรือเปล่า เฮ้ยมันได้วะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยติดลมทุกคนเวียนกี่รอบกับเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหลูกพ่อลูกพ่อโอ้ยไปที่ต้องพี่โอ้โหยังรอดอีกทุกคนยี่สิบกว่าวิได้ โอ้โคตรไกล บิวไปไหนนะโอ้โอ้ กลับมาที่ก่อนลูกพ่อลูกพ่อเฮ้ยเกินยี่สิบกว่าวิทุกคนเกินสี่สิบวิโอ้ลูกพ่อซูมไปบิวน้องบิวซูมไปน้องบิวเดินตามไปเดินตามไปน้องบิวเดินตามไป โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยชนค้างเลยทุกคนค้างเลย
เห็นไหมทุกคน
โคตรเจ๋ง โอเคครับทุกคนพี่แม็กก็ปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนคงได้ดูนะครับผมร่อนนาน ยี่สิบ กว่าวิได้ครับผมโอ้โหโคตรเจ๋งเลยแชมป์โลกเอาไปใช้กันครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้พี่แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ